สารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งยูเครนในโอกาสวันเอกราชของยูเครนซึ่งตรงกับวันที่ 24 สิงหาคม 2563 พณท่าน นายวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีแห่งยูเครนกรุงเคียฟในโอกาสวันเอกราชของยูเครนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของยูเครนข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและยูเครนจะยังคงความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่าย ให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว